ติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและการถ่ายทอดสดศึกวันลุมพินี 39 ครับ ซึ่งแน่นอนครับ คืนนี้ยังมีคู่มวยมากความสามารถขึ้นเวทีพิสูจน์ฝีมือกัน ทั้งในกติกามวยไทยและ MMA ครับ โดยคู่เอกของรายการคืนนี้ก้องไกลเอนนี่มวยไทย มวยซ้ายบู๊มันจากพิษณุโลก จะกลับมาสานต่อความแรงล่าแต้มชัยไฟต์ที่ 3 ติดต่อกัน รับมือหน้าใหม่จากตุรกีอย่างโซเนอร์เซน ที่เคยมีผลงานปะทะกับปิ่นเพชรบัญชาเมฆและเพชรอู่ทองอขวัญเมืองมาแล้ว คืนนี้จะต่อยกันในกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทนะครับ ติดตามชมกันได้อีกครู่เดียวครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ พะเช พะชันตัง ปุริสัง ควรคบกับคนที่ยินดีคบด้วย
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ เป็นภาพชาวอินเดียในกรุงนิวเดลี ตอนนี้กำลังเผชิญกับมลพิษทางอากาศ ย่ำแย่ที่สุดในรอบปีนี้ครับ ค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พุ่งสูงถึง 480 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงกว่าระดับค่ามาตรฐานไปถึง 8 เท่า ทางการก็ต้องสั่งปิดโรงเรียนระดับประถมทุกแห่งนะครับ เป็นเวลา 2 วัน ส่วนกรุงเทพมหานครบ้านเราก็จะจมฝุ่นแบบนี้จนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ